ค่ะ
บัดนี้ขึ้นไปทางสกลนครค่ะ ไปเบิ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมส่งเสริมนะคะ เปลี่ยนวัชพืชไร้ค่า สู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านป่าผาง หมวกกระเป๋าแบบสวยเก๋ๆ สไตล์เก๋ๆ ไปเบิ่งกันค่ะ อยู่ที่บริเวณบูธนิทรรศการการออกหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ โรงเรียนโพนพิทยาคม อำเภอโพนนาแก้วค่ะ นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพิ่นได้ชื่นชมนะคะ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านป่าผาง ตำบลนาตงวัฒนา อำเภอโพนนาแก้วค่ะ โดยมีนางบุญเทียม ศรีสุดา เป็นประธานกลุ่มค่ะ เพิ่นได้เอาผักตบชวานี่แหละค่ะ วัชพืชที่มีจำนวนมากในแหล่งน้ำนะคะ เอามาโดยเฉพาะอยู่หนองหาน สกลนคร เพิ่นเอามาแปรรูปค่ะ
ค่ะ
เอามาเฮ็ดเป็นเครื่องจักสาน เป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับครอบครัว รวมถึงกลุ่มสมาชิกที่มีจำนวน 20 คนค่ะ พร้อมมอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ร่วมกันส่งเสริมต่อยอด แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาเนี่ย ให้มีความหลากหลายสวยงาม เข้าถึงทุกคนทุกช่วงวัย เพิ่มมูลค่านะคะ รวมถึงหาตลาดให้พร้อม ท่านผู้ว่าละว่านะคะ
ค่ะ ซึ่งนางบุญเทียม ศรีสุดา ประธานกลุ่มเพิ่นก็ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ให้ความสำคัญกับปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะ มาซอยเหลือส่งเสริมเพิ่มเติมรายได้นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยมาแปรรูปเป็นงานฝีมือ แต่ว่าราคาจับต้องได้เด้อ สำหรับกระเป๋าผักตบชวานะคะ จำหน่ายในราคา 150 บาทค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อไปได้ที่เบอร์ 0623211535 นะคะ โทรไปได้เลยค่ะ